สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนิวสกิคุงกับรายการ เล่นไปเรื่อยนะครับว่าผมอยู่กับไอ้สองแสบอีกเช่นเคย
ไบคุงครับผม
บอสจันตา
แน่นอนนะครับฝากติดตามช่องฝาแฝด2คนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นการเล่นที่ผมจะว่าเป็นยุคพ่อแม่เราเล่นเลยมัน
ไม่ได้
ก็ยังไม่ได้เนาะเป็นยุคผมดีกว่า
อายุ
ใช่
ยุคผมจะเป็นยุครุ่งเรืองของสิ่งของเหล่านี้นะครับซึ่ง เรียกได้ว่า ก็จะถือว่าพ่อแม่เราเล่นไหมก็คงไม่เล่นกันแต่ว่าจะมีสักคู่หนึ่งที่อย่างโจผมอาจจะเป็นพ่อแม่
ใช่
เนี่ยอายุประมาณ30เนี่ยหลายๆครอบครัวเนี่ยเป็นพ่อคนแม่คนแล้วนะครับก็จะทันเจ้าตัวการละเล่นชนิดนี้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกกันว่า
โยโย่ครับผม
โยเบเบเอ้ยโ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 ย่
โยโย่นะครับเอ้ยเบเบแล้วนะ
เบบีดอะไร
มันก็เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนมันหมุนเหมือนกันนะ โยโย่นะครับก็คือหลักการทำงานของกลไก ไอ้เครื่องเนี้ย มันเป็นยังไงไบร์ทบอส
ก็คือ มันเนี่ยใช้แรง
มันหมุนได้อะมันหมุนได้
เชือก
มันหมุนได้ถูกต้องมัน
เออ
ต้องหมุนได้อยู่แล้ว
และข้างในมันเหมือนจะมีอะไรอ่ะเป็นลูกปืนอยู่วะให้มันหมุนอะ
ใช่มันจะมีลูกปืนอยู่
มีวะ
แล้วเราอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ตั้งทีตั้งที
เอ๊ะมาบ่อยไม่มารับไปเที่ยวบ้างอ่ะ
เออ
และผ่านตลอดนี่ถ้ามีคลองเดี๋ยวเรือผ่านอีกเดี๋ยวก็มอไซค์เดี๋ยวก็เครื่องบิน
เดี๋ยวก็แก๊ปแพนด้าอะไรก็ไม่รู้มา
นี่ขาดแค่เรือก็ครบแล้วเนี่ย นี่ถ้าดีนะแถวนี้ไม่มีคลองไม่งั้นเรือผ่านอีกเสียงดังวุ่นวายอ่ะ สำหรับการเล่นของวิธีการเล่นของเจ้านี่นะครับเล่นกันได้ง่ายๆเลยก็คือกลไกของมันง่ายมากเลยครับมันมีเชือกอยู่ ตรงกลางแล้วก็เป็นตัวที่เป็นเหมือนกับพลาสติก2อันประกบเข้าหากันแบบนี้นะครับ
ให้มันมีสมดุลกันอ่ะ
ครับซึ่ง จะว่าไปมันประดิษฐ์เล่นเองได้ไหมน่าสนใจเหมือนกันนะ
ได้นะแต่ว่า
ยาก
จะเล่นได้หรือเปล่าถ้าทำมันทำอ่ะทำเหมือนได้
เดี๋ยววันหลังถ้าคุณผู้ชมสนใจนะเดี๋ยว3คนเรามาลองทำกันดู
ก็ได้นะครับ
ว่ามันจะเป็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นกันดีกว่าว่าคนสมัยก่อนเขาเล่นกันยังไงในยุคที่แต่ละคนนั้นยังไม่มีมือถือไปดูกัน แน่เรามากันอีกแล้วนะครับและนี่ที่อยู่บนมือผมนะฮะนั่นก็คือ
โยโย่
โยโย่หลากหลายยี่ห้อนั่นเองนะครับก็คือหู
หลายขนาดหลายไซส์
มันหลายขนาดหลายสีสันนะกล้องให้กล้องดูชัด เดี๋ยวติดภาพนิ่งให้ดู
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ว่าเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ ทีนี้อยากให้ทุกคนเลือกแบบสุ่มครับเพราะว่ามันเก่าแล้วล่ะเรียกได้ว่าแกนในมัน <laughs> น่าจะเจ๊งไปหลายตัวแล้ว
สนิมเกาะหรือยังไม่รู้
แต่ให้เลือกไปคนละหนึ่งอันก่อน
แต่การเลือกของเราเนี่ยถ้าเราหันหน้ามองเนี่ยมันจะรู้เว้ยพี่นิวแบบอันไหนดีอันไหนไม่ดี
เฮ้ยแค่ดูแค่นี้นะ
ใช่ อ่ะถ้าให้หยิบอ่ะหยิบ
ลองไม่ลองให้เลือกกันก่อนเลยดูซิว่าแบบ
โดนอันไหนอันแรกเอาอันนั้นไปเลย
แบบหันหลังมาหยิบมา
แบบมือ
อ่ะหันหลัง
ส่วนไหนของแขนติดอันไหนอันแรกโดนเลย ไป
ตัวนี้ไป
อันนี้นะครับ
อ่ะ เฮ้ยอ่ะของพี่
อะไรครับ
ถือดิถือดิถือดิ นับโอ้โหทำไมมันเก่าจังวะ วาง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 จากทีเราก็ได้ของเรามาแล้วนะครับ วิธีการเล่นอย่างที่บอกไปนะครับก็แค่เอา ก่อนอื่นเลยมันจะเป็นเชือกยาวๆแบบนี้นะเฮ้ย นะ เห็นไหม นะครับแล้วเราก็ ทำการโยนออกไป
แกว่ง
แกว่งไป เฮ้ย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  เฮ้ยเอาว่ะ แต่อันนี้มันสั้นๆนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แต่ไม่ขึ้น เฮ้ยไม่ขึ้น
แต่เมื่อก่อนผมเล่นเนี่ย
มันไม่ขึ้น
ถ้าสมมุติว่าใครอ่ะตอนฟรีเสียงดังที่สุดคนนั้นโคตรเก่งอ่ะของมันดีอ่ะ
มัน ยุคนั้นคือเท่เลยใช่ไหมคนที่ฟรีดังๆนี่นะครับคือหลักการพื้นฐานแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรมากเลยครับมันคือการที่โยนลงไปนะครับแล้วก็เชือกก็จะ
เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมา
ของผมไม่เด้ง
อย่างนี้คือเชือกพันเรียบร้อยจบ เนี่ยเราจะมีภารกิจ mission มา
อุปสรรคอย่างหนึ่งตอนที่เราเล่นคือ
คือ
เชือกมันพัน
เชือกมันจะพัน
และตอนเก็บบางอันเก็บโคตรยากอ่ะ
เรามี3ภารกิจมาให้เล่นกันนะครับจากโยโย่ที่เราสุ่มมาได้นะครับภารกิจแรกคือการ โยนรับปกติหรือก็คือการเล่นแบบ play basic นั่นเอง
นี่ขึ้นแล้ว
การเล่นแบบ basic เลยคือการนี่ครับธรรมดา ทั้งหมดใครทำได้เยอะกว่ากันโดยที่ไม่พลาด คนนั้นก็ชนะไปได้1แต้มไปในรอบแรกครับแข่งกันทั้งหมด3เกม ไปดูเกมแรกกันเลย มาไหนคนแรกเอาเลย โยนแล้วรับนะโยนแล้วรับนี่เอายังเนี่ยยังนะโยนแล้วรับพลาดก็คือจบเลย
ซ้อมทีนึง
ให้ซ้อมทีหนึ่ง จบโอเคหมดทีนึง
เอ้ยซ้อมผมซ้อม
ไม่มีก็นั่นแหละก็เหมือนซ้อมไงก็เอาจริงเลยรอบนี้
อ่ะรอบนี้เอาจริง
เอาจริง ขอแบบทีเดียวนะโยนรับโยนรับให้ได้เยอะที่สุด
โยนรับโยนรับ
อย่าลืมติดตามช่องนะครับไบร์ทนะครับไบร์ทคุง
ขึ้นให้ผมด้วย
อันแน่เดี๋ยวขึ้นให้ครับ1ได้อยู่ได้อยู่อย่าจับอย่าเอามืออย่า2โอเค3โอเค3ครั้งนะครับต่อไปเชิญครับ
จับ
บอส
ฟรีนานไป
ขออีกกี่รอบรอบนี้จะเอาสักกี่ครั้งครับ
สักแบบครั้งเดียว
เมื่อกี้ผมเห็น <laughs> ผมเห็นปัญหาของคุณแล้วคุณน่าจะไปได้คะแนนอันที่3อ่ะอันที่มันกิ้งไกลอ่ะ
ครั้งเดียวรอดไหม
หมุนอย่างนานเลย
<laughs> ไปรอบที่ 1อาจจะซ้อมไหมซ้อมรอบหนึ่ง
ขอวอร์มลูกขอ วอร์มครั้งไหม
วอร์มครั้งหนึ่ง ดึงครับดึงเราไม่เล่นท่า
มันไม่ขึ้น
เรียบร้อยครับปัญหาน่าจะเกิดเหตุ บอสเริ่มเลยรอบที่1
พันก็อีก
พันโอ้โหปัญหามา
เอา แก้ก่อน
ก็อย่างว่าแหละตอนนี้โยโย่ก็สมัยนี้
หายสาบสูญไปแล้วเนาะมีคนเล่นอยู่ไหมตอนนี้ที่ไปโรงเรียน
หายาก ไม่มีนะ
ไม่มีคนเล่นแล้วเนาะ
แต่ผมไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ว่าน่าจะทันใช่ไหมเราทันใช่ไหม
ใช่เคยเล่น
ยังไงก็ทันอยู่โอเคแต่ว่าผมเชื่อว่า
แต่ผมเชื่อว่า
เด็กยุค90เด็กยุค80ก็ น่าจะติดตาเจ้าสิ่งนี้กันอยู่นะแล้วก็แต่ละยุคสมัยก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปตามการ์ตูนหรือตามอะไรที่แบบมีผลอิทธิพลกับเด็กยุคนั้นๆนะครับอ่ะ
แก้ไม่ได้
เฮ้ยยังเคลียร์ไม่เสร็จอีกเหรอ อ่ะพร้อมโหเสียเวลา ตรงนี้ไปเกือบ5 นาทีเคลียร์ปมเนี่ย ไอ้ลูกของคุณมันไม่หมุนเนี่ยคุณก็รู้ตัวเองอยู่คุณก็ยังดื้ออ่ะบอส1
มีอะไรไม่รู้
2ไป ยกขึ้นมา
ดึงดึง
ยกขึ้นมาเฮ้ยหนึ่งว่ะ
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยหนึ่งว่ะไบร์ทเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สาม
3อ่ะบอสต่อ
ดึง ดึง ดึง
เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยครับ หนึ่งทีถ้วน โอเค ไปดูผมกันอ่ะฝากหน่อย ผมไม่ต้องเยอะ บอยไบร์ทนี่แค่3บอสนี่แค่1ผมอะนะ
ศูนย์
เฮ้ย เลือกเองสุ่มเลือกเอง <laughs> อ่ะดูกันผมรู้สึกแค่4 ครั้งก็ชนะแล้วอ่ะไปครับ อันนั้นแน่2
มันต่ำไปอ่ะ
3อ้าวแล้วผมสุ่มได้ อันนี้ผมก็โชคดีโอ้โหนี่ผมทั้งวันยังได้เอากี่รอบอ่ะ ผมชนะแล้วครับตอนนี้คะแนนผม1 แต้มแล้วครับนำทุกคนไป
กี่รอบแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้นับครับแต่รู้แต่ชนะแล้วโอเค รอบเกมที่1ผ่านไปนะครับผู้ชนะก็คือ ผมเองเกมที่2นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มโยโย่ของแต่ละคนใหม่นะ
วางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลย
วางไว้คะด้วยคะด้วย เหมือนเดิมเดี๋ยวจะให้บอสสุ่มก่อนหันหลังครับแล้วไบไปขยับไบไปสวิตช์ บอสหันหลัง อย่าหันมานะสวยโอ้ภาพกำลังสวย ไบขยับเลย ขยับแล้วเหรอ ขยับก่อนขยับก่อนโอเค โอเคโอเคบอสอ่ะ หยิบไปเลยนะไม่ต้องแตะอันไหนคือ
เอื้อมมือเอื้อมมือ
ชอบอันไหนก็เอาเลย
เออหยิบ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 
เอ๊ะเอ้ยอันเดิมแล้วนะ
คุ้นไม่ใช่
ต่อไปบอสเหมือนกันบอสมาถือไบร์ทหันหลังไปทางนู้นเหมือนเดิมเหมือนที่บอสทำ บอสเขย่าบอสสวิตช์ก่อน ไอ้นี่กับพี่กับน้องมันไม่เอาเลย <laughs> เมื่อกี้ไบร์ทมันยังไม่ขยับให้เองเลยนะเว้ย เองเป็นแฝดกันจริงไหม ปึ๊บ โอ้โห เป็นไง ตาผมใคร
อ่า
ขยับแล้วบอกนะ มาเลือกกันมาเลือกกัน เฮ้ย นี่แรนดอมหรือ ได้ยังเนี่ย นี่แรนดอมหรือไปซื้อข้าวเนี่ย
นี่ครับอ่ะ
ได้แล้วนะ อันนี้เลยก็ได้ ชะ ไฮลักวีโก้ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ล้อแม็กนะโอเคได้มาแล้วทีนี้เกมที่2นะครับเป็นเกมเล่นแบบ เล่นท่าที่เราเคยพูดไปนะครับเราจะต้องทำให้ลูก ของเราเนี่ยโยโย่ของเราเนี่ยหมุนอยู่ค้างให้ได้นานที่สุด แล้วเราก็สวิตช์ท่าต่างๆมากมายนะครับซึ่งจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะมาครับไอการแข่งรอบที่2เป็นการฟรีลงมาโยนลงมาโยนลงมาแล้วค้างให้นานที่สุดแล้วก็เริ่มเล่นท่าเลยคือปกติเราจะเอาลงแล้วขึ้นใช่ไหมแต่อันนี้ฟรีให้มันฟรีอยู่กับที่นานๆแล้วก็เล่นท่า
เล่น เล่นท่าใหญ่
เล่นอะไรก็ได้ครับนี่แบบเป็นการสร้างสรรค์แล้วเดี๋ยว
แล้วต้องดึงขึ้นมาด้วยไหม
จะแล้วแต่ครับแล้วแต่อันนี้ผมให้อิสระเป็นคะแนนความสร้างสรรค์อันนี้คือแบบใครท่าสวยเราจะโหวตกัน3คนเราจะแบ่งกันให้คะแนนนะครับแล้วก็เอาทั้ง2คะแนนมารวมกันแล้วก็หาร2ก็จะเป็นคะแนนของคนคนนั้นเดี๋ยวบอสเริ่มก่อนครับ เอายัง
อ่ะพร้อมละ
ไม่มีซ้อมนะ
ไม่มี
ดูท่าเลยเอาท่าเลย1 2ไป
เฮ้ย
โอเคจบ
เหมือนกันเล่น
เมื่อกี้ไบร์ทครับให้คะแนนบอสเท่าไหร่
เมื่อกี้เหรอ เชื่อมันไม่ติดรูนี้ด้วยอ่ะ
แล้วไง
แบบ
ให้เท่าไหร่
ก็พอแบบฟรีได้แบบมีความพยายาม
มีความฟรีมีความพยายาม
อ่ะให้8
ให้8
โอ้ยได้ได้
โอเคนะครับผม ถ้ามาตรฐานเป็นอย่างนี้โอเคผมให้6 8กับ6รวมกันเป็น
14
14 14หาร2
14 14หาร2
7
7
โอเคบอสมี7คะแนนต่อไปไบร์ท
ตาไว้ การเล่นโยโย่แต่ละครั้งเนี่ย
เฮ้ยใหม่แล้วคุยแล้ว
บอก
<laughs> ส่วนใหญ่คุยเนี่ยไม่ค่อยรอดท่าครับเอาท่าเลย
แล้วนิ้วของเราเนี่ย สะบัดข้อมือ วื้อ
เฮ้ยแล้วไง
เล่นท่าต่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวโชว์
มาไหนดูสิ
ลงไปปุ๊บ
ไหนเป็นยังไง
ไม่ฟรีเลย
ฮึ
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกทีเอาอีกที
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไร โอเค โอเคว่าสวยงามรอบนี้นะผมให้8เลย
ผมเหรอผมให้ อะไรเดียวแปด
ให้เท่าไหร่
แปดแปดแปดก็ได้อยู่
8เหมือนกันนะให้8เหมือนกันเป็น10 8 1 8 8 2 16หารออกมาเป็น
8 8 2 ก็เป็น
เก้า
ก็8
9ไม่ใช่ดิ
เก้า
ก็8
ก็เป็น8อยู่ครับตอนนี้ก็คือไบร์ทมี8คะแนนนะครับแล้วก็บอสมี
7 คะแนน
7คะแนนต่อไปดูผม อันนี้มันจะรอดไหมเนี่ย
เรามาดูกัน
อย่างที่บอกนะครับว่าการเล่นนะ
อ่า
<laughs> คุยไอ้พวกคุยส่วนใหญ่ไม่ได้ท่าต้องเยอะไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงท่าทางที่สวยงามนะครับแล้วก็ปาลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ท่าเรียกชื่ออะไรครับท่า
อ่ะคะแนนผมเป็นไงครับผมนี่เล่นหน้าทางเลยครับไอ้นี่ผมไม่สนเลยผมเล่นไม่เป็น
เอาแบบผม
ถ้าผมอ่ะกล้องซูมนะครับสำหรับบอสให้คะแนนผมเท่าไหร่ครับ
ผมให้ เก้า
เฮ้ย9เลยเหรอ
ทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ
ถ้าแบบหมุนได้ด้วยอ่ะ หมุนตัวแบบรอบโยโย่ทำไปได้ไง
เออมันเป็นเขินวะ
โคตรเก่ง
<laughs> ทำไมมันเขินวะแล้วเท่าไหร่ผมให้คุณให้เท่าไหร่ไบร์ท
ผมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมให้9ครับเพราะว่าความที่คุณหมุนตัวเนี่ยรู้ไหมคุณเหมือนอะไร
เหมือนอะไรครับ
เหมือนอะไร
อ่ะ เหมือนอะไรอ่ะ
เล่นมุก คิดเอาเองครับ ก็
อะไรของคุณนะครับเนี่ย
เฮ้ยเล่นมุกไม่ตบมุกด้วย
โชคดีผมโชคดีมากกว่าครับที่ได้อันนี้ครับอันนี้มันฟรีอย่างเดียวครับเอาขึ้นไม่ได้ถ้าผมสุ่มได้อันนี้อันแรกอ่ะจบ เพราะมันไม่ขึ้นอันนี้นะ อ่ะต่อไปเหมือนเดิมกี่เกมที่3ตอนนี้ผมชนะแหละเพราะผมชนะ2เกมแล้ว เกมที่3จะเป็นเกม ปล่อยฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปคือปล่อยลงพื้นเลยเราจะไม่ใส่ไว้ในนิ้วแล้วเราจะฟรีลงมาแล้วปล่อยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน นี่นะครับทำแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโยนลงมา แล้วก็ดูระยะทางนะครับว่าใครไปไกลกว่ากันอ้าวแน่นอนว่าอันที่ฟรีไกลๆก็น่าจะมีผล
เราเริ่มจากจุดนี้ไหม เราเริ่มจากจุดนี้ไหมเราเริ่มจากจุดนี้ไหม
แล้วเราก็มานี่เดี๋ยวเราเริ่มจุดนี้จุดที่เราขีดเล่นเกมกันไว้ อ่ะเหมือนเดิมครับเรามาแรนดอมเกมสุดท้ายเรามาแรนดอมเหมือนเดิม ใครจะได้อะไรกันมาดูโอเค ไปดูเกม3กันอ่ะมาคนแรกอย่าลืมนะไม่ปล่อยอย่าเพิ่ง เอาเลยเหรออันนี้เอาเลยเปล่าหรือว่าซ้อม
ไปแล้ว
อันนี้เอาจริงเลยใช่ไหม
ใช่
ช่องเท่าไหร่
อ่ะโอเค
ไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคะแนนเดี๋ยวปล่อยไว้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บปล่อยทิ้งไว้เลย
ตามผม
ตาไบค์
ก็
เหมือนเดิม คุยซะหน่อย
เป็นล้อมันหมุนได้มันดีไหมถ้าเป็นล้อ
เอาไปล้อรถอะต้องดีอยู่แล้ว
ก็ดีสิครับ
เกี่ยวกับการเคลื่อนที่อยู่แล้วเอ้ย
เดี๋ยวดู วันนี้โมน้อยรอบนี้
ไปเลยได้ไหมทำจริง
มันกลับมาที่เดิม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไปสู้ได้
ดูอ่ะ ถึงคราวของผมแล้วนะครับน้องๆสองคน ทำไมมันไกลยังไงอันนั้นน่ะยังไม่ล้มด้วยนะ ยังตั้งอยู่เลย
อะไร
โอ้โหอ่ะดู สาธุ ได้สวัสดีครับ
เฮ้ย
รถกับข้าวส่งทุกวัน
หิวเลย
ไปลุย มา มีอะไรจะมาอีกไหม
ไม่ไหวละ
มีอะไรจะมาอีกไหม มาแล้วครับลุยไป
ไหนซูมชัดๆดิ
ซูมสิ
ไปได้แค่นี้เหรอ
ซูมสิ
ออกแนวกระเด้งด้วย
เอาดูของคนอื่น
โอ้ขาดลอย อย่าดิอันนี้คุณมองว่าคุณไปไกลใช่ไหมแต่ถ้ามันเริ่มถ่ายตรงนี้ผมไกลสุดเลยนะ <laughs> ยังคงหน้าด้านอยู่โอเคสำหรับเกมสุดท้ายนะครับผู้ที่ปล่อยโยโย่ไปได้ไกลที่สุดนั่นก็คือไบร์ทนั่นเองเนี่ยผมซูมหน้าผู้ชนะรอบที่3ไปดู คนนี้ครับ1แต้มผู้ตามมาเป็นที่2นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเล่นที่คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเคยผ่านตาแล้วก็ผ่านมือการเล่นมาแล้วด้วยสำหรับใครนะครับที่ยังอยากเล่นอยู่ผมว่าก็ยังหาได้อยู่นะสมัยนี้
แต่ว่าหายากหน่อย
นี่แหละ ร้านของเล่น
ใช่
จะเป็นพวกร้านของเล่นเก่าอะไรพวกนี้ร้านหลังโรงเรียนจะหาง่ายหน่อย
ร้านของเล่น เนี่ย วันนี้มันไม่โยกเลย เล่นสองมือได้ไหมเนี่ย
เอ้า
แล้วส่วนใครนะครับที่มีวิธีการเล่นที่พิสดารกว่านี้นะครับก็สามารถ
จ้า
adapt เล่นเอ้ย เนี่ยครับจะมีเรื่องกันตรงนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหพันเลย โอ้โหจบแล้วแก้ไปเลย
แก้เองเลย
โอ้โห
โอ้สามอันทุกคน
ครับสำหรับใครเล่นกันระวังด้วยนะครับเพราะหนึ่งเป็นเชือกนะครับมันสามารถมีส่วนที่เกี่ยวพันกันได้ด้วยเล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าบางอันหนักจริงๆนะ
จริง
เนี่ยอย่างเงี้ยหนัก
หัวแตกอ่ะ
หนักผมว่าใครที่แบบสะบัดเล่นท่าอะไรหน่อยเงี้ยมันจะ
แต่เชือกหลุดอ่ะระวังด้วย
ถ้าของดีหน่อยอ่ะที่เป็นพวกเป็นเหล็กอ่ะก็เล่นให้กันระวังหน่อยเพราะว่ามันอันนั้นมันหนักเวลาเหวี่ยงไปอ่ะบางทีมันเด้งมาโดนมือเราโดนเล็บเราเล็บอาจแตกได้
ระวังด้วย ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการเล่นไปเรื่อยนะครับของช่องนิวสกีคุงก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามช่องของสองแสบนี้เอาไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือ
BRIGHTKUNG ครับผม
และ
Boss Choensapa
ครับติดตามไว้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ description ให้ติดตามกันไว้ข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งถ้าสนใจอย่าลืมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยเราจะมาเล่นอะไรกันอีกเดี๋ยวต้องมาดูในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีครับ